พร้อมแล้วครับสำหรับ Honda Accord G8 ครับ คันนี้ปี 2008 ครับ ผมจะพาไปลุยทับเบิกรีวิวแบบสุดๆนะครับ คันนี้เดี๋ยวผมจะพาไป test ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูรถคันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ภูทับเบิกครับ เพราะว่าผมจะเอารถ Accord คันนี้ขึ้นไปชมวิวนะครับ แล้วก็จะพาไป จิบกาแฟนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ Accord คันนี้ครับ G8 บอกเลยว่าคันนี้เครื่องแรงมาก มือเดียวป้ายแดงแล้วก็ไม่เคยติดแก๊สด้วยครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปภูทับเบิกครับ 111 โค้งครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนครับ เดี๋ยวผมจะพาดูความร้อนด้วยสำหรับ Honda Accord นะครับ เป็นรถที่น่าใช้ดู VIP นะครับสำหรับตัวนี้น่าใช้มากๆครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปข้างบนเลยครับไป ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ทางขึ้นภูทับเบิกแล้วครับ ผมเอา Honda Accord G8 ครับขึ้นมาลอง test นะครับ เดี๋ยวเค้นคันเร่งขึ้นภูทับเบิกกันนะครับ คันนี้เดี๋ยวผมรีวิวไปในตัวนะครับ ต้องขอบคุณพี่เอกภูริพัฒน์ด้วยนะมาเป็นตากล้องให้วันนี้นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะรีวิวในเรื่องของการขับขี่นะครับ เรื่องการขับขี่ตั้งแต่ที่ผมได้มานะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นรถที่นั่งสบาย เบาะมันดูกระชับครับ แล้วก็รับตัวไหล่อย่างดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของNavigator Option ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเค ช่วงล่างดีครับ ถ้าไม่ดีเดี๋ยวผม service ให้ แล้วก็ยางผมเปลี่ยนล้อแม็กให้นะครับ ล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กมือ2นะครับ ผมก็โดนไปอีกหมื่นกว่าบาทนะครับ เกือบ 20,000 ยางปี 2022 ครับ แต่ในเรื่องของการขับขี่เนี่ย เดี๋ยวผมขอรีวิวตรงนี้ก่อน เพราะว่าเราเจอกันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรื่องสภาพรถเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขออธิบายก่อนนะครับ อันดับแรก feeling ในการขับขี่เนี่ย มันจะดูค่อนข้างที่จะกระชับ ในเวลานั่ง เบาะรุ่นนี้จะเป็นเบาะคนนั่งไฟฟ้านะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ปรับไฟฟ้าทั้งสองข้าง แล้วก็ในเรื่องของการตอบสนองของพวงมาลัยค่อนข้างที่จะคม นะครับ แล้วก็รถมันดูใหญ่ รถมันดูนั่งสบาย ดูนั่ง VIP ดูการใช้งานแบบ VIP แล้วก็เครื่องเสียงแอร์เย็นนะครับ แอร์แยก 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาสามารถปรับอุณหภูมิได้ทั้ง 2 ฝั่ง แล้วก็ในเรื่องของจอก็จะมี Navigator ก็จะ Enter นี่ เดี๋ยวขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดนี่ครับ โอเคนะ จอก็ใช้งานได้นะครับ ตามสไตล์เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีโหมดสปอร์ตนะครับ เลื่อนเกียร์ลงมาก็จะสามารถเล่นเกียร์ที่หลังพวงมาลัยได้เลยนะครับ นี่ฮะ โอ้โห โคตรแรง นะครับ ผมมองว่ารถคันนี้มันค่อนข้างจะสมบูรณ์ เพราะว่ารถคันนี้มันไม่เคยติดแก๊สนะครับ แล้วก็เป็นรถมือเดียว ชื่อเดียวซื้อป้ายแดงครับนะครับ การขับขี่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ช่วงล่างก็ดีนะครับ แล้วก็รุ่นนี้มันจะมีตัวม่านหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะครับสำหรับออปชันในตัวท็อปสุดของรุ่น Navigator ครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มมากนะครับ เพราะว่าออกห้าง 1,700,000 กว่าบาท แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าอยากใช้รถนะครับ เลือกที่มันสุดๆ ผมว่าดีนะครับ อันนี้ผมบอกตรงๆนะสำหรับในคนเล่นรถอย่างผมเนี่ย เวลาผมเลือกซื้อรถอะไรอย่างสมมุติว่าอยากได้รถมาขายนะครับ รุ่นถูกผมก็ไม่อยากมาได้มาขายนะครับ ถ้ารุ่นเริ่มต้น ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะไม่เอามา turn อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วอย่างหนึ่ง ผมจะเป็นคนที่ซื้อรถในรุ่นที่มันสุดของรุ่น หมายถึงว่าซื้อตัวท็อปนะครับ ท็อปที่สุดเลยนะครับ ถ้าผมซื้อรถแต่ละครั้งผมจะซื้อท็อปที่สุดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแต่งเองเนี่ย ถ้ามองความคุ้มค่านะครับ ซื้อตัวธรรมดามาแล้วมาแต่งเพิ่มออปชันให้มันเหมือนตัวท็อป ผมมองว่ามันจะแพงกว่า แล้วก็หน้าเล่มไม่ตีรุ่นท็อปด้วยนะครับ เนี่ยมันได้ทั้ง paddle shift ที่หลังพวงมาลัย ได้multifunction ที่พวงมาลัย ได้ตัว cruise control สามารถควบคุมความเร็วที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็ได้ CD ในเรื่องของ CD ตรงนี้ มันอยู่ในรุ่นของตัวท็อปเท่านั้น แล้วก็มี iDrive ตรงนี้ ที่หน้าจอนะครับ จอ command สามารถควบคุมตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ฮะมีแผนที่ข้างหน้านะครับ ก็เข้าได้หมดนะครับ เรื่องโหมดการขับขี่นะครับ ก็สามารถเลือกได้โหมดสปอร์ตโหมดปกตินะครับ Eco Mode อะไรอย่างเงี้ยครับ ม่านหลังไฟฟ้าก็มีมาให้ ถ้าเป็นตัวธรรมดานะ ติดตั้งไม่ได้นะตรงนี้ ตรงนี้ก็คือไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้จะมีเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นครับลูกค้า ก็ถือว่าคุ้มนะ แล้วเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะครับ มีระบบ VSA ให้ด้วยก็คือในเรื่องของ traction control ตรงนี้การลื่นไถลครับ Airbag ก็จะมีประมาณ 8 ใบ นะครับ แล้วอย่างหนึ่ง CC คันนี้เป็นเครื่อง 2.4 ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ผมแนะนำนะ แนะนำนะ แนะนำเลย ถ้าอยากเอาไปติดแก๊ส LPG ผมแนะนำเลยในรุ่นของเครื่อง K24 เพราะว่าเครื่องถูกมาก ถ้าเกิดว่าเครื่องมีปัญหาหรือมีปัญหาเรื่องวาล์วเรื่องอะไรต่างๆ เกี่ยวกับการสึกหรอในเครื่องยนต์เนี่ย ในเรื่องของการติดแก๊ส LPG นะ ผมบอกเลยเปลี่ยนเครื่องคุ้มสุด short block ลงหย่อนลงไปเลยนะครับ เพราะว่ารถก็ไม่ได้ราคาแพงมากมายอะไรแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มเวลาเราใช้งาน ติดแก๊สเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยๆ service ตามรอบ service ตามกิโลนะครับ ผมบอกตรงแก๊สก็วิ่งได้เหมือนน้ำมันเลยนะ ทุกวันนี้นะครับ เพราะว่าในเรื่องของเทคโนโลยีแก๊สเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีมาก เพราะว่าผมก็ใช้ LPG อยู่ในเรื่องของตรงนี้ LPG เนี่ย มันก็จะมีหลายแบบนะครับ ทั้งเรื่องระบบดูดเนี่ยเขาไม่ใช้กันแล้ว แต่เรื่องระบบหัวฉีดก็ใช้กล่อง ECU มาควบคุมด้วยการจ่ายเชื้อเพลิงด้วย ควบคุมในเรื่องของแก๊สแล้วก็น้ำมันนะครับ สตาร์ทอาจจะเป็นน้ำมันใช้ไปอาจจะใช้วิ่งน้ำมัน 5% แก๊ส 95% หรือว่าใช้น้ำมันในรอบสูงที่เราสามารถเซตค่าเราตั้งไว้ แล้วอย่างหนึ่งนะครับ ระบบแก๊ส LPG ทุกวันนี้มันจูน auto ครับ ตามสไตล์ของเครื่องยนต์ ถ้ารู้ว่าเครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะ ต้องเช็ควาล์วแล้วอะไรเงี้ยครับ ระบบจะคำนวณการจ่ายเชื้อเพลิงให้ ตรงนี้ผมมองว่าคุ้มมากๆ อันนี้คือประสบการณ์ที่ผมใช้แก๊ส LPG จริงๆนะครับ ตอนนี้คือผมใช้โหมดธรรมดาอยู่นะครับ โหมดธรรมดาเลย เกียร์เดินหน้าธรรมดาเลยนะครับ อัตราเร่งค่อนข้างจะดี แล้วก็ไม่ได้กดอะไรมากมายนะครับ ในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยพวงมาลัยดีมาก คมมากนะครับ ภายในสวยนะครับคันนี้ โอเค เดี๋ยวเจอกันข้างบนครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงที่ภูทับเบิกอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วครับ ผมขึ้นมาเนี่ยขับมา 111 โค้งก็ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ เครื่องยนต์ปกติ เกียร์ปกติ รถใช้งานปกติครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูครับ รถคันนี้รีวิวรอบ 2 ครับ มากับจุดเปลี่ยนที่ผมเปลี่ยนล้อแม็กใหม่ เป็นล้อแม็กมือ 2 ครับ โดนไปเกือบ 20,000 ยางปี 2022 ครับ เป็นยาง Firestone ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวนะครับสำหรับในเรื่องของล้อแม็กขอบ 18 นิ้ว ยางก็ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตมากๆครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบตัวรถอีกรอบหนึ่งครับเผื่อใครหลายๆ คนยังไม่ทันครับ รถคันนี้สวยมาก ผมบอกตรงว่ารถมือเดียวป้ายแดงในราคา 1,700,000 กว่าบาท แต่เรามาซื้อในราคา 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูทั้งออปชั่นภายในภายนอกนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยแล้วเรียบหรูดูมีสไตล์มากๆครับ คุ้มนะสำหรับรถในราคา 200,000 กว่าบาท แต่เราได้ถึงตัวท็อปเลยทีเดียวนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุด Navigator นะครับ 2.4 i-VTEC เกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดครับ เราไปดูรถกันเลยครับ โอเคครับ เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์ของรถคันนี้ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 i-VTEC ครับ คันนี้จะเป็นตัว Accord G8 ครับ รถคันนี้สวยมากนะครับ ระบบความร้อนปกติ เครื่องยนต์ปกติไม่มีเคกไม่มีพ่นนะครับ เครื่องยนต์ดีมากนะครับ นี่ ไม่มีพ่นไม่มีไอนะครับ รถเครื่องยนต์กลิ่นดีปกติเลยนะครับ ปัญหาความร้อนไม่มีแน่นอนครับนะครับ ผมรับประกันเลยรถคันนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของหม้อน้ำนะครับ ก็จะเป็นหม้อน้ำเดนโซ่แท้เลยนะครับ แล้วก็ด้านขวาของตัวรถครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดครับนะครับ รถไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับคันนี้คานหน้าเดิมครับ ดูจากคานหน้านะครับคานหน้าเดิมรอยต่อเดิมจากโรงงานครับ ผมการันตีได้ว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอน ที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายของตัวรถครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขอรีวิวตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เอาแบบสดๆรีบๆเลยเดี๋ยวฝนตกนะครับ ตรงนี้ฝากระโปรงนะครับติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับ SRS Airbag ยังอยู่ครบครับ แล้วก็ เบอร์น้ำยาแอร์ยังอยู่ครบครับ QR code ของ Honda ยังอยู่ครบมอกยังอยู่ครบคำเตือนของบริษัทโรงงาน Honda ยังอยู่ครบครับนะครับรถคันนี้แผงกันร้อนเดิมจากโรงงานเพราะรถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับผมการันตีเลยนะครับคันนี้ก็มาพร้อมกับล้อแม็ก 18 นิ้วที่ผมเปลี่ยนให้นะครับเดี๋ยวไฟหน้าจะมีเหลืองตามอายุการใช้งานครับเป็นไฟหน้าแท้ของ Honda เลยเดี๋ยวผมขัดให้นะเดี๋ยวผม service ให้อันนี้ไม่ต้องห่วงครับเผื่อลูกค้ามาทีหลังจังไม่ทันรถคันนี้นะครับรีวิวให้ดูอีกรอบนึงคันนี้เป็นสีเทาเดิมแท้จากโรงงานครับ นี่สีเทาเดิมแท้จากโรงงานเลยรถขับดีมากนะครับรถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยเครื่องยนต์ 2.4 ตัวท็อปสุดที่มีนะครับออกห้าง 1,700,000 กว่าบาทนะครับล้อแม็กสวยนะเฉพาะล้อแม็กก็แพงนะมือ 2 ผมโดนไปอีกแล้วนะครับหมื่นปลายๆนะครับให้ลูกค้าไปนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วนะครับที่ผมรีวิวคือล้อซิ่งหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าผมก็มาจัดเปลี่ยนในรุ่นของล้อแม็กตรงรุ่นของ Honda ครับนี่ ตรงรุ่นของ Honda แต่ว่าเป็นของ Accord G9 นะครับ ห่างกันปีหนึ่งแต่ล้อแม็กลายนี้เป็นลายที่สวยและผมชอบมากอันนี้ผมบอกตรงๆนะ ยางปี 2022 ครับเป็นยาง Firestone นะครับตัวนี้ลายสวยแก้มสวยครับเป็นยางลายสปอร์ตเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูในเรื่องของออปชันของรถคันนี้ก่อนที่จะไปดูภายในเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกรอบนึงครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังของตัวรถกันครับ เรามาดูด้านหลังของตัวรถคันนี้ครับพื้นอาจจะไม่เสมอนะครับด้านหลังของคันนี้นะครับข้างหลังก็คือสื่อได้ว่า 2.4 i-VTEC นะครับก็เป็นตัวท็อปสุดของรุ่น Accord เลยนะครับ Honda Accord ตัวนี้จะอยู่ในรุ่นของปี 08 ครับเป็น Honda Accord G8 นะครับแล้วก็มาพร้อมกับเดิมๆนะพร้อมกับล้อแม็ก 17 นิ้วแต่คันนี้ผมเปลี่ยนเป็น 18 นิ้วให้นะคันนี้เป็นสีเทาเดิมแท้จากโรงงานครับไม่มีการกลับสีนะครับรถสวยมากนะครับดีไซน์ค่อนข้างจะสวยมากแล้วอย่างหนึ่งรุ่นท็อปสุดนะครับก็จะมีวิงหลังมาให้ด้วยนะครับพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับสำหรับ Honda Accord ในรุ่นนี้โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในเรื่องของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกันครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูออปชันภายในครับมาดูในเรื่องของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกันครับคันนี้ภายในสะอาดมากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูด้วยอุปกรณ์ครบหมดนะครับลูกค้าเรามาดูด้านขวาของตัวรถกันก่อนครับด้านขวาก็พับเดิมอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานรอยพับเดิมตรงนี้จะเป็นสีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับ นี่โฟกัสให้ดูกันชัดๆนะครับตรงนี้จะเป็นสีเดิมแท้จากโรงงานนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็ฟิล์มนะครับก็จะเป็นสไตล์ของรถหรูเลยนะครับสีชานะครับ สวยนะดูสวยแล้วดูมีเสน่ห์มากนะครับกระจกเป็นกระจกแท้ของ Honda ครับแล้วก็ด้านซ้ายของตัวรถครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบครับรอยพับเดิมอาร์คเดิมจากโรงงานครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบเว้าเดิมจากโรงงานนะครับคันนี้สวยนะภายในสวยมากนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับอุปกรณ์ยังอยู่ครบหมดนะครับโฟมรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สด้วยครับลูกค้ายางอะไหล่ยังอยู่ครบหมดครับตัวนี้จะเป็นยางเดิมของตรงรุ่นของ Honda Accord ที่จากศูนย์เขาติดมาจะเป็นล้อแม็กให้นะครับ ไม่ใช่ล้อกระทะนะครับ ลูกค้ารถราคา1,700,000กว่าบาทเนี่ยให้ล้อกระทะก็ไม่ใช่ละนะครับ แล้วก็ฝุ่นก็ยังมีอยู่นะครับ เพราะว่ารถคันนี้เอามายังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ก็คือสภาพอย่างนี้เลย เพราะว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆ ถือว่าดูแลดีนะ มีฝุ่นตามอายุการใช้งานครับ แล้วก็อุปกรณ์แม่แรงนะครับ ขึ้นยกเปลี่ยนยางอะไหล่ยังอยู่ครบหมดนะครับ ไม่มีรอยเจาะถังแก๊สนะครับ ลูกค้าไม่มีชนหนักด้วยนะครับ นี่ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดครับ ลูกค้าช่องยางอะไหล่สวยนะ ช่องยางอะไหล่สวยมากครับนะครับ อันนี้ผมแจ้งตรงๆนะครับ รายงานตรงๆ แล้วก็ในรุ่นของ G8 รุ่นท็อปสุดนะครับ 2.4 EL นะครับ ในรุ่นของตัวท็อป สามารถยื่นของเข้ามาเก็บ ไว้ด้านหลังได้นะครับ ตรงนี้สามารถเปิดได้นะครับ ลูกค้า เครื่องเสียงดี เพลงเพราะนะครับ แล้วก็ชายข้างในนะครับ สวยนะ ดูดีๆนะครับ ชายข้างในสวยมาก คือของเดิมจากโรงงานจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นอาร์คเดิมรอยต่อเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีรอยเชื่อมนะ ถ้ามีรอยเชื่อมเนี่ยรถชนหนักแน่นอน ถ้าตรงนี้มันพังนะครับ ตรงนี้จะเป็นรอยเดิมจากโรงงานเลยครับ ลูกค้าให้ดูนะ เนี่ยฮะรอยเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ ลูกค้าถือว่าสวยมากนะครับ ในเรื่องของภายในของรถคันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ในเรื่องของออปชัน ท้ายปิดนุ่มนะครับ ท้ายปิดนุ่มเพราะว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนัก ทรวดทรงดีนะครับ เส้นสายตรงนะครับ ในรุ่นของคันนี้ ในรถในเรื่องของสภาพของคันนี้ ประตูนะครับ ปิดนุ่มทุกบานนะครับ ลูกค้า นี่ครับ ประตูปิดนุ่มทุกบานเลยนะครับ ดูสปอร์ตแล้วดูหรูมากนะครับ ในราคาที่จับต้องได้แล้วนะครับ ในราคา 200,000 กว่าบาทนะครับ ลูกค้า คันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ฝากกดติดตามช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ มาดูด้านข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้ายเนี่ย นี่ ประตูปิดนุ่มทุกบานเลยนะครับ แล้วก็ในรุ่นของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นโครเมียมให้นะครับ ไม่ใช่ติดตั้งนะ เป็นโครเมียมเดิมจากโรงงานเลยครับลูกค้า แล้วก็คิ้วก็จะเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับ ดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยมาก แล้วอย่างหนึ่ง Accord นะ ผมบอกตรง ถ้าใส่ขอบ 18 ไปนะครับ ผมเข้าใจในตัวรถอยู่แล้ว แล้วผมก็ชอบในเรื่องของการตกแต่งรถอยู่แล้วนะครับ ถ้าใส่ล้อแม็กขอบ 18 ไป มันก็จะดูลงตัวมากนะครับสำหรับในเรื่องของหุ่น นะครับ แล้วก็ในเรื่องของออปชันนะครับ แล้วก็หุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ ตรงนี้พื้นมันจะไม่เสมอนะครับ ลูกค้า มันก็จะดู fitment มันจะดูแปลกๆนิดนึง เพราะว่าพื้นมัน ไม่ระนาบนะครับ พื้นไม่ขนานนะครับ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูในเรื่องของภายในนะครับ เพราะว่าเส้นสายคันนี้สวยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีตำหนิบ้างเป็นเรื่องปกติของรถมือ2นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรถเคยเคลียร์สีมาบ้าง เป็นเรื่องปกติของรถมือ2นะครับ ผมแจ้งตรงแต่ผมการันตีได้ว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอน เดี๋ยวไปดูในเรื่องของเสาประตูกันครับ มาดูในเรื่องของเสาประตูรถคันนี้ครับ คันนี้ก็จะเป็นซอกเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิม รถมันจะมีเสน่ห์นะครับ ก็อยู่ที่ตรงเสาด้วยนะครับ สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับ สติ๊กเกอร์โรงงานยังอยู่ครบนะครับนี่ ติ๊กเกอร์บอกเบอร์ลมยางยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานเลยนะครับ ประตูไม่เคยถอดนะครับ ลูกค้าหัวน็อตสวยนะ บานพับเดิมจากโรงงานนะครับ ลูกค้าสวยนะ ตรงนี้จะเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยครับ ไม่เคยเกลี่ยสีนะครับ ตรงนี้บางๆนะครับ ดูง่ายๆครับ บานพับเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ผมรายงานตรงรีวิวชัดเจนแน่นอนครับนะครับ แล้วก็ ภายใน ออปชั่น เดี๋ยวให้ดูหลังจากนี้นะครับ มาดูในเรื่องของเสาก่อน นะครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นเสาเดิมจากโรงงานครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ นี่ฮะ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทั้งหมดยังอยู่ครบหมดนะครับ ด้านเสานะครับ สวยนะ รถคันนี้สวยเลย รายงานตรงรีวิวชัดเจนครับ คันนี้ในราคา 200,000 กว่าบาทนะครับ จับต้องได้แล้ว ราคาชน Civic แล้วนะ อันนี้ผมบอกตรง ราคาชน Civic แล้วนะครับ ลูกค้าในเรื่องของ Honda Accord รถระบบไฟสมบูรณ์ แล้วก็ภายในสมบูรณ์ กระจกไฟฟ้าสมบูรณ์ ออปชั่นครบ มีไฟกันเปิดประตูให้ด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องเขี่ยบุหรี่นะครับ ก็สามารถยกออกไปได้ ก็ถือว่าสมบูรณ์ครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้าสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเสานะครับ ฝั่งนี้เลย ในเรื่องของเสานะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดนะครับ ถ่ายให้ดูกันชัดๆนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ ในเรื่องของเสา นี่ครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดนะครับ ตรงนี้จะเป็นเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานครับ ไม่มีการตัดต่อหรือเจียแต่งนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตรงนี้ครับ กันล้างนะครับ สวยนะ ซอกตรงนี้สวยมากเลยนะครับ ของเดิมโรงงานยังอยู่ครบหมดครับ ผมจะคัดสภาพบอดี้อย่างเงี้ยทุกคันนะครับ ลูกค้า ไปดูด้านซ้ายของตัวรถกันครับ ก่อนที่จะไปดูออปชั่น เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนนะครับ เรามาดูด้านซ้ายของตัวรถครับ คันนี้ภายในดีไซน์สวยมาก แล้วเดี๋ยวผมให้ดูออปชันมันครบ เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งเผื่อใครหลายๆ คนยังไม่ทัน อย่าหาว่าผมพูดไปซ้ำไปซ้ำมานะครับ เพราะว่าผมอยากให้ลูกค้าได้ดูแบบชัดๆนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับนี่ครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบหมดเลยครับลูกค้า ฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับ ตรงนี้ไม่ได้มีการเจียแต่งนะครับ เป็นของเดิมจากโรงงานและเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับนี่ฮะแล้วก็ติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ ของติ๊กเกอร์แอร์แบ็กนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีเดิมจากโรงงาน แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นบานพับเดิมจากโรงงานครับ ลูกค้าน็อตไม่เคยถอดนะครับนี่ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับ แต่ว่าภายนอกนะครับมีการเคลียร์สีบ้างนะครับ ตามอายุตัวรถนะครับ อันนี้ผมแจ้งตรงๆก่อนนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ฝั่งนี้นะครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบครับ เพราะว่าผมคัดสภาพบอดี้ไม่เคยถอดด้วยอ่ะโอเค ผมคัดบอดี้แบบนี้มาทุกคันครับลูกค้าเนี่ยเป็นสีเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ นี่แล้วก็ซอกเดิมจากโรงงานครับ กันล้างเดิมจากโรงงานนะครับ บานพับเดิมจากโรงงานรถดูสวยและมีเสน่ห์นะครับ เราดูจากตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูออปชันกันเลยครับ เรามาดูออปชันแล้วก็ภายในของรถคันนี้ครับ คันนี้มีmultifunction ที่พวงมาลัยทั้งสองข้างนะครับ ทั้ง cruise control แล้วก็สามารถควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ที่หลังพวงมาลัยตรงนี้นะครับ สามารถใช้เกียร์ manual ได้นะครับ คู่กับออโต้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ ค่อนข้างที่จะโอเค แล้วเปลี่ยนสนุ่มนุ่มเลยนะครับ เปลี่ยนนุ่มนวลมากนะครับ คอนโซลสวยครับ ออกแบบดีไซน์มาได้สวยมาก เอาจริงๆนะครับ ผมบอกตรงผมยอมรับเรื่องของ Honda ที่ผมชอบ เพราะว่าภายในของ Honda เนี่ยสวยตั้งแต่รุ่นเก่าๆแล้วนะครับ มันดูล้ำแล้วทันสมัยมากนะครับสำหรับในเรื่องของออปชันแล้วก็ดีไซน์ของ Honda นะครับ แล้วก็ในเรื่องของรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีเบาะไฟฟ้าด้านหน้านะครับ ทั้งคู่หน้านะครับ อันนี้ย้ำนะครับ ลูกค้าทั้งคู่หน้านะ ไม่ใช่แค่ด้านขวาอย่างเดียวนะ ปกติตัวรุ่นใหม่ ๆ หรือตัวท็อปนะครับ รุ่นใหม่ ๆ หรือรุ่นเนี่ยในรุ่นปีปีเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีแค่เบาะไฟฟ้าด้านขวานะครับ ด้านคนขับให้แค่นั้นเองนะครับ แต่ในเรื่องของรุ่นนี้นะครับ มีเบาะไฟฟ้าคู่หน้าให้ด้วย ทั้งซ้ายและขวาครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบไฟฟ้าค่อนข้างจะสมบูรณ์ เครื่องเสียงจะมี iDrive ตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี Navigator ให้ หลายๆ คนอาจจะเห็นนะครับ ตอนที่ผมขับขึ้นมานะ Navigator ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ระบบแอร์นะครับ สามารถแยกได้ทั้งสองฝั่ง เครื่องเสียงใช้งานได้ดีนะครับ เครื่องเสียงใช้งานได้ดีเลย ระบบแอร์เย็น อันนี้ผมบอกตรงนะ ระบบแอร์เย็น เดี๋ยวผม test เรื่องระบบไฟฟ้าให้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ปุ่มม่านหลังไฟฟ้าจะอยู่ตรงนี้ครับ แต่ถ้าตัวธรรมดาจะไม่มีปุ่มม่านหลังไฟฟ้านะ จะไม่มีม่านหลังไฟฟ้าอะไรตรงนี้สามารถตัดออกไปได้เลยนะครับสำหรับรุ่นที่ไม่ใช่ตัวท็อป นะครับ แล้วก็ในรุ่นของที่ไม่ใช่ตัวท็อปนะ เกียร์ออโต้นะครับ อันนี้หัวเกียร์สวยนะ เกียร์ออโต้ในรุ่นนี้นะครับ จะมี 1 2 3 และ D ตรงนี้จะเป็นตัวท็อปสุดก็จะมีเป็นตัว S นะครับ สามารถดึงมาตัว S แล้วปรับเป็น manual ได้นะครับ ตรงนี้ นี้ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วนะครับ ลูกค้าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ กดเด้งสมบูรณ์นะ ดีไซน์ข้างในก็จะเป็นลายไม้นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่จุดบุหรี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่จุดบุหรี่ ตรงนี้จะเป็นเก็บเหรียญนะครับ นี่ เก็บเหรียญและที่จุดบุหรี่ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ รถค่อนข้างจะสมบูรณ์เลย คันนี้เป็นแอร์ออโต้ครับ ระบบจัดการแอร์ออโต้ทั้งหมดนะครับ ปรับทิศทางของลม ทิศทางลมก็จะเป็นออโต้ทั้งหมดนะครับ เรือนไมล์สวยนะ คันนี้ไมล์250,000กิโล ผมบอกลูกค้าทุกคลิปนะครับว่า การที่เราเลือกซื้อรถมือสองเราอย่าไปดูที่เรื่องไมล์เลย ดูที่การ service ดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่ารถวิ่งน้อยเกิดอุบัติเหตุหนักก็มี รถวิ่งน้อยไม่ดูแลดีก็มีนะครับ แต่คันนี้เช็คศูนย์ตลอดครับ ลูกค้าสามารถตรวจสอบได้เลย ออปชันเพิ่มเติมของรุ่นท็อปก็จะมีตัวบลูทูธของฟังก์ชันของโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รัดเข็มขัดนะ มันก็จะแจ้งเลยว่าเราไม่ได้รัดเข็มขัดนิรภัยนั่นเองครับ โอเคนะ นี่ฮะ ระบบ control ทุกอย่างยังอยู่ครบหมดนะครับ เรือนไมล์นะครับ โชว์ได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ เครื่องดีมาก สตาร์ทง่ายครับ นี่ครับ เครื่องดีมากแล้วสตาร์ทง่ายครับ ระบบเปิดประตู แจ้งเปิดประตูใช้งานได้ครบหมดนะครับ ทุกรายการ อันนี้รถใหม่ดีๆนี่เอง อันนี้ผมแจ้งลูกค้าตรงๆนะครับ ไฟพาหมากติดหมดนะครับ นี่ฮะ จอก็ใช้งานได้ปกตินะครับ จอใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถควบคุมได้เลยนะ นี่ครับ Navigator สามารถควบคุมได้ตรงนี้เลยนะครับ นี่ เข้าเมนูนะครับ แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้แยกฝั่งทั้งสองฝั่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจอแอร์และจอเครื่องเสียงนะครับนี่ ข้างหน้าก็จะเป็นจอแยกออกมาก็คือเป็น Navigator นั่นเองนะครับ ตรงนี้ควบคุมเครื่องเสียงก็สามารถที่ควบคุมที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถใส่แผ่น CD ได้ ถ้าผมไม่แน่ใจนะ อาจจะใส่ได้สักประมาณ 6 แผ่นนะครับ อันนี้ รายงานตรงแน่นอนนะครับ เล่มพร้อมนะครับ เอกสารครบนะครับ เก๊สวยนะครับ ไม่มีอะไรแตก ไม่มีอะไรหัก ในราคา 259,000 บาทครับลูกค้า สวยนะ พร้อมใช้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพามา test เรื่องระบบไฟฟ้าครับ เรื่องม่านหลังไฟฟ้านะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ นี่ครับ ม่านหลังไฟฟ้า ค่อนข้างที่จะลื่นและเร็วมากนะครับ อันนี้ไม่เสียการทรงตัวนะครับ เวลาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับเบาะคนนั่งตอนหน้าค่อนข้างที่จะสวยเลย แล้วสีข้างในเนี่ยเป็นสีภายในสีครีมเบจเนี่ยค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตหรู VIP ควบคู่กันไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากสปอร์ตจ๋าเลยต้องเป็นสีดำนะครับ อันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับ อันนี้ Airbag นะครับ มีถุงลมนิรภัยรอบคันนะครับ รุ่นท็อปค่อนข้างที่จะดูคุ้มค่ามาก พรมสวยนะ แล้วก็แผงประตูนะครับ ด้านซ้ายของตัวรถแผงประตูสวยหมดเลย นะครับ แผงประตูสวยทุกบานนะครับ ลูกค้า ระบบไฟฟ้าค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ กดให้ดูทีละข้างเลยแล้วกันนะครับ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์นะ ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายระบบไฟฟ้าสมบูรณ์นะครับ ลูกค้า เดี๋ยวเราข้ามไปด้านขวา ด้านขวานะครับ ระบบไฟฟ้าออโต้สมบูรณ์ครับ นี่ฮะ ระบบไฟฟ้าออโต้สมบูรณ์เลย รถพร้อมใช้มาก ด้านหลัง นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ระบบไฟฟ้าออโต้สมบูรณ์ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์แต่ไม่มีออโต้นะครับ ด้านหลัง นี่ครับ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์หมดเลยนะครับ ภายในสวย <laughs> ฝั่งนี้ก็สวยนะ ดูสวยมากเลยนะครับ ลูกค้าดูคุ้มมากคันนี้ เดี๋ยวผม โอเค เดี๋ยวผมแจ้งราคาท้ายคลิปนะครับ แล้วก็เบรกมืออะไรใช้งานได้ครบหมดนะครับ ภายในดีไซน์เป็นลายไม้ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ จะประมาณนี้รีวิวตรงรีวิวชัดเจนแน่นอน ขอให้พยายามรีวิวแบบช้าๆ แล้วก็ให้ละเอียดละเอียดนะครับวันนี้ เพราะว่าออปชันมันเยอะมากๆนะครับสำหรับรุ่น Accord มาดูภายในของคนนั่งตอนหลังกันครับ ตรงนี้ออปชันก็ค่อนข้างที่จะครบนะ นี่ครับ สวยนะ ช่องเก็บของด้านหลังนะครับ สามารถยื่นมือไปเอาของด้านหลังได้เลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้อีกทีนึง ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ ดีไซน์สวยนะ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ อ่ะโอเค คันนี้ จัดไปครับสวยมาก โอเคครับสำหรับ Honda Accord G8 คันนี้ครับ จดทะเบียนปี 2008 ครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับ 2,400 cc i-VTEC ครับสำหรับรถยนต์คันนี้ครับ ผมขายอยู่ที่ 259,000 บาทครับ รถคันนี้นะครับ พร้อมใช้แน่นอน แล้วผมก็ขึ้นมาปัญหาความร้อนไม่มีครับ ผมรับประกันแล้วรถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ ผมทิ้งลิงก์เบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างซ้ายมือฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีรถสวยๆ แบบนี้ มาให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆ อย่างแน่นอนครับรถคันนี้สวยมากนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็ก 18 นิ้วที่ผมใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยจะเป็นล้อแม็กแต่งแล้วนะครับ แต่ว่ารถคันนี้ไม่มีการตัดต่อจูน remap เครื่องยนต์ไม่ได้แต่งเครื่องยนต์ไม่ได้แต่งภายใน ไม่ได้แต่งภายนอกครับ รถคันนี้มา standard เดิมแบบนี้ครับ รถมือเดียวป้ายแดงค่อนข้างที่จะสวยมากจริงๆครับ ผมการันตีให้ได้ว่ารถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สและไม่มีอุบัติเหตุหนักด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับสำหรับคันนี้ Accord G8 ปี 2008 เครื่อง 2.4 i-VTEC 5 speed นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ 5 speed นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้ด้วยครับ 259,000 บาทเท่านั้น ใครอยากได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เกิน อยู่ที่เครดิตของลูกค้าร่วมด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ